อืมได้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 เอาแน่นๆกัน โอ้น้อยไปหน่อยเนาะ อืมทุกอย่าง ไฟนี่ต้องเอาไว้ข้างๆนะแล้วก็อบไว้ฮะเนาะ นี่นะครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกมาแล้วนะครับเมนูประจำสถานี เออมาหันมาหัน โอ้นี่ ชุดทอดครับนี่ทอดกระย่าง ทอดกระย่าง ย่างอีก เออเดี๋ยวเรานี่แน่ครับ
อันนี้ลาบ
แน่กันไหม ลาบเนาะ โอ้ส่วนนี้ก็มีไก่ต้มด้วยนะครับอืมวันนี้
วันวันนี้กุ้งใหญ่ลงมือเองเนี่ย
น่า ในลุงไว้เอง
เรื่องนี้หลับเลยครับ
แสงมันจ้าเลยนะย้อนแสง
นั่น
อืม มักสุดยอดเลย
เกมอยู่ เกมอยู่
อ่าเคียงแรกผ่านไปเคียงที่สองครับ
เดือนที่สอง
เกมอยู่อ๋อเกมเดี๋ยวก็เติม
เบาๆนี่ มีคมขนาด
มือไหนมือมันเด้อ ทำไม
อืมชุดนี้เครื่องในต้มส้มครับอืม
หลีไปก่อน
เครื่องในนี่ต้ม
ตอนแล้วผมต้องต้มแล้วเนาะ ต้มไปพอ
ฮะ
ฮะ
แต่ อืมได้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 เอาแน่นๆกัน โอ้ ไก่โก๊กเรียบร้อย
โอเค
หมูก็เตรียมย่างแล้วครับ ลิ้นก็เรียบร้อยแล้วครับ อืมอันนี้ใครไปปกคอไง จี้จะฝาเจิดนะครับ
อันนี้เป็นลุงมือ
เออมือเนาะเออเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะโอ้ลุงยัดเข้ามาถึงแล้วเนาะเออแต่แต่
กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่ กุ้งใหญ่มาแล้วเนี่ย
นี่เนาะลุงยัดสวัสดีครับ
ดีครับโอ้โหโทษโทษโอ้วันนี้มาจ้าไปหน่อยเนี่ย
โอ้ โห มันว่าโรงพักนี่มันที่ไหนนี่มันมามักลาบแต่ว้าวอ่ะ
เมื่อลาบตำสกกำคน
ดาวสกาวเออวันนี้วันเสาร์น้อยนะครับอืมวันศุกร์ เออวันนี้ท่านรองผมจะมาจับรางวัลด้วยนะครับนี่นะเออกำลังใจครับ น้องๆตำรวจเชียงรุ่งเขา หลายอย่าง บำรุงร่างกายทั้งนั้นครับ นี่ชุดต้มต้มส้ม
ไม่ซอยก่อน
นี่
หมู
เออลงยัดใส่เครื่องในเดี๋ยวใส่ลาบ
หมูให้วันผอมอ่ะผมมีเครื่องไหนอ่ะ
เนาะ
เออ
ช่วงนี้อัน
จีนงามแต่
หมูดิบก่อนระวังระวังกันตัวต้องหูติมาติไปนะครับเนอะ
อ่าวันนี้วันนี้วันนี้กินกินซุป
เออครับคั่วเอาหล่ะลุงล่ะ ลาบคั่วบ่อน
กูกินน้อยอ่ะกะเพรา
อืมช่วงนี้จะไปใส่น้ำเงี้ยวเลยนะครับมี
กะเพราหมูกรอบ แถมอีซุปในร้านนี่ว่ะ
น้ำเงี้ยวครับข้าวซอย อันนี้ทีมแม่บ้าน ต้มไก่ ใส่เครื่องมันละครับ
แม่แม่ก็ น้ำวันนี้แม่น้ำวันนี้
หม้อน้อยเนาะรู้ต่างกลเนาะ โอ้น้ำแห้งหมด โอ้ต้มไก่ฝีมือแม่บ้านสีสันสุดยอด ครับ หม้อน้อยไปหน่อยเนาะ มาลุงยัดพร้อมแล้วครับ เออสุดใหญ่
ใส่นี่เลย ใส่แค่นี้เนาะ โอ้ย
ก้อนแล้วเนาะ
มันเป็นเนี่ย
ได้ไม่ได้ได้ก็แต่ก้อนนี้ได้
เกลือก็นี่
เราต้องถนัดเพศเนาะ
เนี่ย
เออเลือดเป็นนิ้วอยู่เนาะ
อีกก็ได้อีกก็ได้ แล้วเขาก่อย
เนี่ยถ้าเอาออกจากไอ้นั่นมาใส่นี่มันเป็นเนี่ย
แต่
เนาะ
ก็ด่างไปเหี่ย
มันต้องใส่ถุงมาใส่เนี่ย กระด้าง
อ่ะก็เอาเปิดเปิดเปิดไม้หน่อยเปิดใส่กันเปิดใส่
ไปร่วมงานแต่งงานหรือว่าไปแต่งงานกัน
พริกหนักหน่อย ประมาณ ครับพริกประมาณสองกิโลเนาะ
เอาบปอมา
วันนี้ลงคำมาจุ่ยนะ
บปอคนนั้นมาให้
อืม
ปีกับไปถ่ายปีกับ
เอาเอาอย่าไปเอาก้อนลงนะ
ใจ ใจเดือดน้ำ
เอากันเดินน้ำ เอากันน้ำมัน
เอาก้อนลงต้องเอาไปหม้อว่ะ
อืมกินล้ำอยู่ที่คนมักคุณว่า <laughs> ก็ว่าเนาะของกินล้ำอยู่ที่คนมัก
ไปไป
ถึงน้ำถึงลู่สู้บดหอยนะครับ <laughs> ทีมงานลูกงักเลย <laughs> แต่ว่าอันนี้หนูเออหมูกับระบาดนี่นะมันเป็นโรค ก็ต้องมาหู้จักที่มาที่ไปนะครับ
เหลือใส่ได้ยัง ยังล่ะ เหลือไปไหนอ่ะปัดเออ
เออยังกันเหลือ
เป็นนักล้ำนัก อ่าวันนี้ก็เป็นนั่น
ใส่หลายก็แซ่บหลาย
ใช่วันเกิดเจ้านายอยู่ซื้อจิ้นหมูมาลาบใส่
ใส่หลายก็แซ่บหลาย
อ่า
เกลือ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 
ชุดชุดลาบนี่ ต้องใส่เกลืออย่างเดียวนะครับเนาะ ใส่น้ำปลามันจะขาวเนาะลุงยันเนาะ
แม่น
ครับ
มือแดงใช่ไหม
โอ้มือแดงเห็นมั้ย
ไม่ว่าจะแพงจะถูก
<laughs> เน้นไปก่อน
มือหนึ่งมือหนึ่ง
แน่นอนแน่นอน
แต่ว่ากับมือหนึ่งเลย
จะถูก
โดนมันคนหมดอ่ะ
จะถูกจะแพงขอมือแดงไปก่อน
แม่นลูกจะแปลงมันแดงไว้ก่อนครับ เออโถ่
โอ้พริกจะน้อยให้
พริกสีท่าจะจาง ปอบอกเนอร์นะพริก
วันวันที่สาวเลย
เครียดแต่เนาะ
เออ
ไปตันเขาอย่างเขาชอบเลยไอ้ของกินหมด
เออเครื่องในร้านซอยเนาะสอนไว้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะลักกินมันจะมีใส่อืมใส่น้ำปะนะคาเจือไปเลยสักหน่อยอืม
ของมันเขียม ของมันเขียมตัดเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันลงปะเพราะเดี๋ยวน้ำมันจะลง
ครับ
เหลือไอ้นั่นเลย กากหมูเด่นกำลังต้ม
อืม อืม ผักไผ่ลงแล้วเนาะกินเนาะ
เอาเอา ครัวเอาครัวอย่างเดียวละ
แม่เนาะ
เออนี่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 
โอ้กากหมูมาละ
อ่า คนละเด่นเด่นเด่น
<laughs> เป็น เดี๋ยวต้องคั่วเนาะลุงเนาะ
เออครัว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 
อ๋อลาบคั่วเขาบอกกินดิบครับวันนี้อันตรายแล้วกากหมูเราใส่ไม่รู้เนาะ ครับถ้าใส่ตอนคั่วเนี่ยมันจะยม อ่าวันนี้สูตรลาบคั่วนะครับเนอะ
เขามากินดิบจ้ะ
อันตรายเนาะ
จางยัง
เออ กินไม่น้อยอ่ะไปยัง
จิ้มหน่อยไม่
เออ
ไม่จิ้ม นี่ก็ได้จิ้มตรงไหนก็ได้
อืม
หมอครับหมอครับหมอครับ
อืม
หมอวาสิยะได้อะ
จางยังอ่ะ
เป็นผู้ช่วยหมอผู้ฉีดยาได้อะ
พริกเกลือหน่อย
เกลือที่โอเคแล้วทีนี้ผมน้อยบอก
พริกพริกเออพริกพริกบ่
โอเคพริกเนาะ
พริกพริกพริกเออ
เพราะนั่นใจกันพริกคากะ
มีมีมี
โอ้
นี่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 
มิกมารู้นี่
น้ำพริกขาไปยุ่งเลย
ขาเนาะ
พริกลาบ
มันเผ็ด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 ไหม
เออโอเคแล้วคำนี้
เผ็ดมั้ง
ครับ อ้าวเดี๋ยวเขาจะไปคั่วแล้วครับอืม
ถ้าเดี๋ยวไปคั่วคุณเลยห้องซึมกระทะห้องซึมเลย
เนาะ เออคั่วเลยคั่วเลยครับ
กระทะใหญ่
ครับ
คั่วคั่วทั้งหมด
เนาะอันตรายเนาะตรงนี้เนาะครับครับ โอเค
เออ
ดิบ
เขาว่าเขาว่าอันนี้มัน
ครับ ยื้อความในบ้านก่อน
ไหน
ไก่หืมสีสันน่ากินขนาดนะครับ อืมส้มส้ม
โอ้พอแล้วฮะพอแล้ว
เอามาติดเฟซมาติดเฟซเอาลงให้แล้วเขาเอาปากกากับเอากองอย่างมันเลย
ย่าง เตาเตรียมแล้วครับ คำกำลังซ่อมแซมอยู่
เอามาเลยเอาถุงเอา
มือกำ
นี่เกียนก็บริษัทลง
เอาลุง ใส่เลย อืมทุกอย่าง ไฟนี่ต้องเอาไว้ข้างๆนะแล้วก็อบไว้ฮะเนาะ นี่นะครับ ข้างกลางเขามาใส่ ซุปด้วยทั่วๆนะครับ โอ้สูตรนี้เน็ตแต่เฮ้ย มีพริก ย่างพริกแห้งด้วยอืมต้นหอมผักชีแล้วอืม อืมได้ก่อนลุงยัดเอาเห็นน้อยเนาะ มาละลาบคั่ว อืมดิบก็มีเห็นน้อยเอ๋อ เจ้าของหมูรับประกันแล้วว่าผ่าน <laughs> เนาะ ของมักด้วยนะอืม <laughs> อืม เอาเห็นน้อยครับ อืม
คุยแล้วว่าคุยลาบ
เออโอ้รถต่างเฟืองอะลุง <laughs> คือเนาะเอาเห็นน้อยแล้ว
โอเคยัง
<laughs> ครับผมโอเค โอ้นี่ชุด น้ำเงี้ยวนะครับ
แจกแบงค์ด่วนกับคน
เขาจะถนัดตั้งน้ำเงี้ยวแฮะครับวันนี้อืม อืมมีทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยว โอ้ ก็เหลาก็เหลาก็เหลา ครับ เหลานี่ใส่ อ่าอืมเข้มข้นขนาดอันนี้เกาเหลา ครับ เสียงดังแล้ววันนี้ <laughs> เพื่อเลี้ยงเข้ากัน ครับเดี๋ยวบ่ให้บดีก็จะ พอละครับโอ้ดู จากต้มไก่แม่มได้ก็ทำมีจ้อนเนาะพี่น้อง
อันนั้นอาจารย์จ้อนเนาะให้
เดี๋ยวรอกำ โอ้ทุกอย่างกับหมอนะครับ เออวันนี้มีการจับสลากเลย ตึงถ้วยตึงสปะสเปะแหละวันนี้ <laughs> ว่าจะจกนี้เหรอไผ่แล้วนะ มันมีสองซุ่มเลยนะครับ <laughs> สองสาวบาทครับผม อ่าหวายมากเริ่มเพลงออกแล้วครับรู้ต่างไทยแล้วนะครับเออโอเคครับขอบคุณแฟนครับนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจนะครับ มาถ่ายเพราะว่าแวมแวมคนมันหลายนะครับเนาะ <laughs> นะครับเออช่วงนี้คลิปน้อยไปน้อยนะครับเราไม่ค่อยได้มีเวลาออกไปทางใดนะครับนะมีกับกิจกับกรรมสปะสเปด ครับโอเคครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกข้อความนะครับทั้งเฟซทั้งไลน์ทักทายกันมานะครับ โอเคครับในคลิปหน้ามีอย่างนั้นนะผมขอติดตามนะครับเนอะใครจะชอบบรรยากาศกับข้าวเมืองเมืองอีกก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก ช่องคือช่องชีวิตคนนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับในคลิปหน้าเราไปกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ